สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องถาอินเตอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนะครับได้กล่าวในพิธีเปิดการประชุมสุดยอด BRICS ครั้งที่ สิบหก ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับที่เมืองคาซานประเทศรัสเซียโดยประกาศว่าระเบียบโลกใหม่ภายใต้แนวคิดพหุภาคีกำลังถูกสร้างขึ้นและมีการขับเคลื่อนอย่างเข้มแข็งซึ่ง BRICS จะเดินหน้าผลักดันจนประสบความสำเร็จและจะไม่มีวันล้มเลิกหรือว่าถอยหลังในเรื่องดังกล่าวการประชุมสุดยอดผู้นำ BRICS ครั้งนี้มีผู้นำต่างชาติเดินทางมาร่วมประชุมกว่า ยี่สิบ ชาติรวมทั้งมหาอำนาจทางเศรษฐกิจอันดับสองของโลกอย่างจีนและอินเดียรวมถึงตุรกีและอิหร่านโดยมีวาระเรื่องการสร้างระเบียบโลกใหม่ที่ท้าทายชาติตะวันตกความพยายามโค่นล้มเงินดอลลาร์สหรัฐและผลักดันระบบการโอนและชำระเงินระหว่างประเทศใหม่แทนระบบสวิฟต์นอกจากนี้ปูตินยังหวังผลักดัน BRICS ให้เป็นผู้นำขับเคลื่อนการเติบโตทางเศรษฐกิจโลกในอีกหลายปีข้างหน้าแทนกลุ่ม จี เซเว่น ของชาติตะวันตกเนื่องจากมีขนาดใหญ่และเติบโตเร็วกว่าชาติตะวันตกประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียยังกล่าวด้วยว่า BRICS นั้นกำลังเติบโตอย่างแข็งแกร่งในกิจการระหว่างประเทศพร้อมเรียกร้องชาติสมาชิกให้ช่วยกันพิจารณาแก้ปัญหาระหว่างประเทศโดยเฉพาะปัญหาเร่งด่วนและเตือนชาติตะวันตกว่ามาตรการการคว่ำบาตรการกีดกันทางการค้าที่กำลังขยายตัวมากขึ้นจะนำไปสู่วิกฤตของโลกที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นนอกจากนั้นประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินยังได้พบหารือทวิภาคีกับประธานาธิบดีมาซูดเปเชสเคียนและประธานาธิบดีเรเซปเทยิปเอร์โดกันซึ่งเปเชสเคียนนั้นก็เป็นประธานาธิบดีของอิหร่านนะครับส่วนเรเซปเทยิปเอร์โดกันนั้นเป็นผู้นำของตุรกีและก็จะมีการพบหารือกับอันโตนิโอกูเตเรสเลขาธิการของสหประชาชาติในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการประชุมโดยจะหารือในประเด็นยูเครนการเข้าร่วมประชุม BRICS ของอันโตนิโอกูเตเรสก็ทำให้ยูเครนนั้นออกมาประท้วงและแสดงความไม่พอใจเนื่องจากว่ากูเตเรสนั้นเคยปฏิเสธคำเชิญการเข้าร่วมการประชุมสันติภาพโลกที่สวิตเซอร์แลนด์ของยูเครนซึ่งโฆษกของกูเตเรสชี้ว่าการเข้าร่วมประชุม BRICS ซึ่งเป็นองค์กรใหญ่สมาชิกสำคัญเข้าร่วมประชุมจำนวนมากจึงเป็นโอกาสที่ดีในการหารือเรื่องของประเด็นยูเครนครับในขณะที่ทางด้านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนนั้นก็มีคำพูดที่น่าสนใจในการประชุมกลุ่ม BRICS ครั้งนี้นะครับโดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนั้นบอกนะครับว่าเวลานี้สิ่งสำคัญนั้นก็คือว่าสมาชิกของกลุ่ม BRICS ทั้งห้าคนที่เริ่มก่อตั้งเปรียบกับนิ้วมือทั้งห้านิ้วนะครับซึ่งสั้นยาวแตกต่างกันในยามที่มันกางออกมาแต่สามารถเป็นหมัดอันทรงพลังหากว่ากลุ่มเข้าด้วยกันซึ่งตรงนี้ในปัจจุบันนั้นก็มีความเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นและแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นของกลุ่ม BRICS เริ่มตั้งแต่มีการรับสมาชิกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาการเปรียบเปรยของสีจิ้นผิงนั้นทำให้เห็นได้ชัดนะครับว่ากลุ่ม BRICS นั้นมีความเหนียวแน่นมากยิ่งขึ้นแม้จะมีความแตกต่างกันนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนะครับที่ช่องถาอินเตอร์นิวเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่องถาอินเตอร์นิวด้วยครับ